สวัสดีปี้น้องตังหลาย วันนี้ก็มาปะกับข่อย อ้ายคำแก้ว หรือไต้หล้าบ้านแว่น เจียงคำเนาะ วันนี้ก็อีมาเล่าเป็นวรรณกรรม ลื้อเจียงคำเฮาเนาะ จื่อเรื่องว่า ไอ้ตุ๊กตา จุครูบากินขี้หมา เน้อพี่น้องเน้อ เจิญฮับฟังเนาะ เออ แต่ก่อนแต่ใดนั่น ยังมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองปาราณสีเนาะ มีตุ๊เจ้าตุนลงอยู่วัดเนาะ จุเต่าตุนนี่ชื่อครูบาอริยวงศาเนาะ ตานก็ปกครองพระน้อยพระนายตั้งหลาย แล้วก็ขยมเนาะ วัดนี้นี่เป็นวัดใหญ่วัดโลง ขยมมีขยมอยู่ตุนหนึ่งเนาะ ชื่อว่าไอ้ตุ๊กตานี่ มันเป็นกุนขี้คานเลอหมู เวทการสังมันก็บ่เฮ็ดเนาะ มันชอบลับลีเนาะเปิ้นอีเฮ็ดเปิ้นอีกวาดดินสลีเปิ้นอีกวาดโค้งวัดโค้งจ้อง มันก็ลักเสาะหนีเนาะ ครูบาอริยวงศานี่ตึงแก่นแก่นตามาขนาดแหละ เสียคำนี้ก็อยู่มาจะถึงละมีอยู่ตำเนียวันเนี้ยครูบาเปิ้นอีออกไปโผดเซ็ตเนาะที่เขาป้าเขาเถินอืมก็ว่าเปิ้นอีไปแอวเขาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเปิ้นเปิ้นมาบอกไอ้ตุ๊กตาไอ้ตุ๊กตามึงมานี่ก่อนวันนี้กูอีไปออกเถินกูอีไปโผดเซ็ตโลกกูนี่อีใจเวทใจการมึงมึงเนี่ยไปลากผาเสือของกูมาตากแดดเอาตากไว้กลางของวัดนี่แหละเนอะมึงเนอะกูให้มึงเฝ้าเออมึงได้เวียดได้การไหนเนาะอันนี้นะครูบาก็ได้สั่งไอ้ตุ๊กตาไว้เนาะแล้วมอบภาระหน้าที่ให้ไอ้ตุ๊กตาเนาะครูบาก็อูแล้วครูบาก็ป้าหุงป้าเนาะกับจ่องแดงก็ลองกล่องออกวัดขึ้นกล้องไปปุ่นเขาป้าเขาเฮินไปปุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็มีไอ้ตุ๊กตาเนาะมันก็มานั่งกึด ขยมตึงวัดนี่มีเป็นสิบเป็นสาวนี่ ครูบานี่ มาใจนี่ <laughs> มาใจก็กูนี่ กูนี่กายกายเนาะกูนี่เดี๋ยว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 กูจะคิดบัญชีครูบาก่อน ไอ้ตุ๊กตาก็นั่งกึดอยู่ ระหว่างที่มันเนี่ยลากป่าเสือมา เจอตากแดดที่กลางของวัดท่านน่ะ มันก็นั่งกึดกูนี่เฮ็ดยังได้เนาะกูเอาเฮ็ดกูแก่งครูบาสักกำละ เจ้ากันนี่ มันกึดอยู่หันแล้ว มันมีม้าแม่จับตัวหนึ่งโกงไล่นะ ย่างเขามาตายวัดนุ่มมันหิวให้เนาะม้าตัวนี้นะโอ้ยนุ่มเหี่ยวเหี่ยวอืมมันก็กึดได้เออกูกึดได้แหละ ม้านี่กะเนาะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูอีปั่นเขานึกง่าเดี๋ยวกูอีจุครูบา กินขี่ม้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันก็ว่าอีกเนาะ บอกก้องอูบอกกันแล้วเนาะ มันก็เข้าไปห้องเนาะ ห้องโคเนาะห้องโคในวัดนั่นแหละมันก็เอา เอาน้ำอ้อยเอาอ้อยเอางามาตำกันเนาะมาตำ แล้วก็เอามาบายมันนึกง่าเนาะคดเขาหนึ่งมาตัว คดเขาหนึ่งมันนึกง่าเนาะ แล้วก็มันก็ปาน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 ปิ้นก่อนปิ้นก่อนปิ้นก่อนเนาะแล้วมันก็เอายายใส่ผ้าเสือติดตากแดดนั่นนะเนาะ จักตกยามบ่ายนี่แหละมันหูละเดี๋ยวสักกำครูบาให้มาละเนาะมันก็สลิเนาะสลิว่าปินนอนอยู่ไก่ผาเสือหันละ นอนเนาะมันก็แก่งนอนมาครูบากลางจ่องแดงมาหันแล้วโอ้ฮือแวะละอืมอืมเนาะ เสคำนี้ก็ครูบาก็ย่างเขามาในโขงวัดละพี่น้องเฮ้ย ครูบาก็ย่างเขามาครูบาก็มาอยู่พอ บาตุกตะนี่กูนี่ใจมึงมาเฝ้าผาเสือ มาตากแดดมันก็ยังมารับอยู่เออบานามาเนาะ ไอ้ตุ๊กตาเอออันครูบากึดแล้วครูบาก็ไปหันใส่ โอ้ยังไงนี่ มีไม้มาขี่กันนี่ โอ้ไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้ยกูกูโลกไม่แสฟาดบาดตุ๊กตากันเนี่ยครูบาก็ไปกำไม่แสมากำลังอีฟาดไอ้ตุ๊กตาก็หลีตาพอรับตามันรับตาใกล้หน่อยไปมันก็หันแล้วอ้าวครูบา ข่อยรับไปข่อยสู้มาแล้ว ไอ้ไปเห็นข่อยเนอะ ครูบาก็เดือดร้อนนะคือคำครูบาก็เดือดร้อนว่า ไอ้คุณตุ๊กตากูใจมึงนี่ ตากผ้าเสือนี่มึงตากก็มาตากเนี่ยมึงรับนี่ เนาะประเดี๋ยวนี้ก็มามาขี่ไซผ้าเสือนี่ เออ มึงจี้เฮ็ดยังไงประเดี๋ยวนี้ มึงจี้เฮ็ดยังไง ไอ้ตุ๊กตาก็ว่า สุมาเลาะไอ้ตุ๊กตาก็ยกมือไหวเนาะ ตุ๊กตาก็ยกมือไหวสุมาเลาะครูบา อ่าข่อยผิดพลาดไปแล้ว ข่อยอีกินขี้หมาเนาะข่อยรับผิดชอบได้ครูบาเฮ้ยไอ้ตุ๊กตาก็สิริว่าเป็นเสาเนาะเสียใจเนาะไอ้ตุ๊กตาก็แล่นไปเอาข้าวนึ่งในห้องโคมามาบายเนาะแล้วก็เอาขี้หมานั่นน่ะใส่เนาะแล้วก็บายบอกก้องไอ้ตุ๊กตากินไอ้ตุ๊กตาก็ว่าโอ้ยลำหวานหวานกิมกิมมันมันอ้าลำขนาดแหละครูบาบอกก้องหันไอ้ตุ๊กตากินโอ้บานี่ยังได้วะขี้ม้านี่มันลำขนาดละไอ้ตุ๊กตาก็ว่าโอ้ครูบาลำขนาดแหละหวานหวานกิมกิมมันมันแต่แหละข่อยครูบาใครลองเพราะขอข่อยเอื้อแบงเหอปันเหอกึ่งหนึ่งไอ้ตุ๊กตาก็บิดเขาบายขี่ม้าครูบากินเนาะบอกก็ครูบาเด็กกินไปกำหนึ่งครูบาโอ้ลำลำขนาดแหละโอ้หวานหวานกิมกิมมันมันยังมึงว่าแต่ละฮ่าเสียหากูบ่เคยอิ่มหรอกบัดเดี๋ยวนี้วันพุกบ่วันพุกนี่กูอีโจ้มึง <laughs> ลากผาเสือตึงวัดนั่นน่ะเนาะเศร้าอันนั้นมาลากไปตากแดดเนาะเขาอีกินขี่ม้าเนอะวันพุกครูบาก็อู่กับบาตุ๊กตาตุ๊กตาก็หับผิดชอบวันพุกเนาะวันพุกมาเจ้ามาตั้งแต่ยามกลางในละแปดโมงนี่ละสักแปดโมงมาเจ้าเนี่ยเจอเจอสาติมลานวัดติมลานโค้งวัดหันลากผาเสือมาย้ายไว้หมดเนาะไอ้ตุ๊กตากับครูบากำไม่แสคนหนึ่งอยู่วันตกคนหนึ่งอยู่วันออกรอหาแม่มาแม่จ้ำหนุ่มหิวมามาแม่จ้ำก็แล่นมาละสายหางดิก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 อ่ะมันหาอีลืมแล้วเนาะว่าแต่ว่ามันโดนแทบกุนแต่แต่นี่แต่ว่ามันไม่โดนแทบกุนแล้วไอ้ตุ๊กตาจุเนาะเชื่อคำมีมาแม่จ้าก็ยางมาแล่นมาดอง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 เนาะวิ่งจ็อกกี้นะพี่น้องเลยดอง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 มาแม่จ้าก็ให้หันผาเสือลายผาเสือนี่มันให้อันหม้อไอ้มันใครไปนอนเนี่ยเสียคำนี้ก่อนมาแม่จ้าก็แล่นไปอีไปนอนไอ้ตุ๊กตาเขาขู่บักหันแล้วก็ลิ่มแสลิ่มก็คือวิ่งใส่ลิ่มลิ่มใส่ไอ้ตุ๊กตาเขาขู่บาก็ไม่แสจอดมาแม่จับเอ็ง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 ขี่สดออกผาเสือหันป้าเจ้าควันออกจุงเว้ยแดดมันสองเลยเนาะแดดหอนอยู่นี่ควันออกจุงไอ้ตุ๊กตาก็สดิไปโอ้โอ้โอ้ครูบาเฮ้ยขัดใจขัดใจขัดใจขี่สดๆใหม่ๆอุ่นๆหอนๆเนี่ยมาครูบาเฮ้ยขัดใจขัดใจขัดใจแลนไปเอาเดี๋ยวข่อยข่อยแลนไปเอาขอหนึ่งมาเฮ้ยเร็ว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 ไอ้ตุ๊กตาก็ขลักตักติกแลนไปเนาะอืมโกครูบาอีเกตอีปินโกปินมังให้หาจาไอ้ตุ๊กตาก็แล่นไป เอาอัน เอาขนึงมาครูบาเข้าใจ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 คดขี่ม้าใหม่ๆเนี่ย คดเข้าใจคดใส่เขาบายเนอะเข้าใจบาย ครูบาก็ฟาวกระลักตักติบายเป็นป้ายาวได้ซอกไก่นี่แหละพี่น้อง เนาะโอ้มาตัวนี้มาแม่จับโดนแทบโดนแทบซองไม่แสนมันก็ขี่ออกตึงใส่แล้วกันเนาะอืม อ่าไอ้ตุ๊กตาก็อัน จุครูบาว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจงัดเนอะตอนมันฮ้อนๆเนี่ยนะล่ำขนาดได้ครูบาก็บายแล้วก็ครูบาก็งัดกินป้า แต่สักกำแม่ครูบาอ้า ครูบาก็ค่ายควางเนี่ย บาตุ๊กตา วันนี้มันบ่หวานบ่กิมบ่มันบ่เฮ้ย มันเฟินมันฟาดบ่เฮ้ยมันคุ้มบ่เฮ้ยคุณนี่ ป้า คุ้มเกาคอคุ้มมันนี่ ไอ้ตุ๊กตา อ่ามันซับปินจนันอีกไอ้ตุ๊กตา ก็ว่าบ่ปินจนันก็แต่ว่าก็หวานหวานกินกินมันมันนี่ครูบา ครูบาก็ว่ามึงกินพอละ ครูบาก็ยืนเขาบายไอ้ตุ๊กตาอ๋อบ่ได้บ่ได้ครูบาเฮ้ย วันนี้นี่ข่อยกินเขาแต่ตังไหนมากัดขนาดละ อ่าครูบาก็อันกินถึงมันสิงเขาจะเฮาไปแทบมันเนาะครูบาก็กันกิน ขี่ม้าเนาะวันวันกินกินมันมันอันตีแต่ว่าเนาะวันนี้มันฟัดฟัดคุมคุมเฟินเฟิน ครูบาก็กิน เตาเสียงเนาะอืม อ่าก็ ก็ เรื่องนี้ก็ จบ มาอีกละก็เป็นพยาปัญญาของไอ้ตุ๊กตาเนาะตีจุครูบากินขี่ม้าเนาะเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องวรรณกรรมหรือที่ เอาไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟังตั้งแต่สมัยก่อนเนาะที่ว่าอันนอนทีวีสั่งก็บ่มีเนาะเอาไว้ให้ลูกให้หลานเนาะเป็นเรื่องตลกเนาะอืม ก็เป็นนั้น เนาะก็เอ็นนี่ได้ฮู้เรื่องบ่หรือบทเรื่องงานบ้านเมืองว่า หรือเฮานี่นับถือพระศาสนาแล้วก็ ขโยมเนาะขโยมเนี่ยก็คือ กุนจะต้องไปฝึกฝนก่อนที่จะบวชเป็นพระน้อยเนาะพระน้อยก็คือสามเณรขโยมก็คือเด็กวัดนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องตลกขบขันเนาะที่เอาไว้ เนาะฟังลูกหลานเป็นเรื่องตลกแล้วก็เป็นการ เล่าเรื่องเหตุบ้านเมืองหรือว่ามีอันศาสนาพุทธหรือว่ามีเนาะมันมีวัฒนธรรมมีจารีตมีประเพณีว่าจะได้จะได้จะได้เนาะก็เป็นเรื่องตลกเนาะม่วนๆเอาไว้อันหือฟังเนาะพี่น้องได้ฟังแกเอาเอาไว้ม่วนๆเนาะวันนี้ก็ขอยังไปมาอีกเกินเด้อเดี๋ยววันใหม่ก็จะมาเล่า เรื่อง อื่นๆเรื่องใหม่ๆเนาะก็มีทำลายเรื่องอยู่ก็จำได้พ้องบ่จำได้หลายเนาะก็ พ้องก็อันเคยฟังกันอยู่เนาะก็เนาะก็จะได้หาไผเคยฟังก็มาเติมมาจอยปันบ้าปันแห้งกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขออย่าง เราไปไว้มาอีกคนยินดีพี่น้อง ที่ได้มาฟัง